สำหรับคนที่ตัดแว่นมาใหม่ต้องปรับตัวยังไงใช้เวลานานแค่ไหนหาคำตอบกันได้ที่วิดีโอนี้ครับสำหรับการปรับตัวกับแว่นใหม่ใช้เวลาเล็กน้อยเนื่องจากคนที่ตัดแว่นมาใหม่เนี่ยจะต้องทำความคุ้นเคยกับแว่นใหม่เพราะว่าแว่นตาที่เราตัดมาบางครั้งเราเปลี่ยนจากทรงแว่นเล็กมาทรงแว่นใหญ่ขนาดมันเปลี่ยนไปต้องใช้เวลาในการปรับตัวรวมถึงบางคนเนี่ยค่าสายตาเปลี่ยนหรือชนิดเลนส์ก็เปลี่ยนแน่นอนว่าก็ต้องใช้เวลาในการปรับตัวครับสำหรับการปรับตัวนะผมแบ่งเป็นสามระดับยากสุดระดับปานกลางแล้วก็ระดับที่ง่ายสุดดูในส่วนของการปรับตัวที่ง่ายสุดก่อนส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะมีอาการมึนหัวเล็กน้อยเวียนศีรษะเล็กน้อยพบได้แบบทั่วไปซึ่งอาการเหล่านี้ครับใช้เวลาในการปรับตัวประมาณ หนึ่งถึงสอง วันก็จะเริ่มดีขึ้นสำหรับการปรับตัวแบบปานกลางเราจะพบอาการได้ค่อนข้างบ่อยก็จะมีอาการพื้นลอยเป็นภาพโค้งส่วนใหญ่เราพบกับคนที่ค่าสายตาสองข้างแตกต่างกันแต่บางคนสั้นร้อยข้างหนึ่งสั้นสองร้อยปรับตัวยากกว่านิดหน่อยรวมถึงคนที่เปลี่ยนจากแว่นขนาดเล็กไปแว่นขนาดใหญ่เลนส์มันจะหนามากขึ้นแล้วก็การปรับตัวก็จะยากขึ้นส่วนใหญ่ก็จะเห็นภาพโค้งโดยเฉพาะเวลาที่เรานั่งทำงานหน้าจอคอมการปรับตัวในช่วงนี้นะครับอาจจะใช้เวลาประมาณ สามถึงห้า วันซึ่ง สามถึงห้า วันเนี่ยอาการมันก็จะเริ่มดีขึ้นดีขึ้นตามลำดับนั่นเองสุดท้ายการปรับตัวแบบยากสุดก็จะมีอาการคือพื้นลอยเยอะปรับโฟกัสไม่ได้ใส่แล้วยังมองภาพไม่ชัดเจนหรือมีอาการปวดหัวรุนแรงมีอาการอาเจียนในบางท่านนะครับซึ่งอาการเหล่านี้เราเจอกับคนที่สายตาสองข้างแบบห่างกันเยอะมากหรือบางคนที่เราเจอก็คือเคยใส่แว่นแบบ standard ที่เป็นแว่นสายตาทั่วไปแล้วเราไปเปลี่ยนเป็นแว่นสปอร์ตหรือว่าแว่นที่มีความโค้งเยอะในกลุ่มนั้นน่ะก็จะใช้เวลาในการปรับตัวประมาณหนึ่งสัปดาห์เลยทีเดียวหลังจากหนึ่งสัปดาห์ไปแล้วอาการมันก็จะเริ่มดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆครับ สำหรับคนที่ยังมีอาการอยู่ให้ใส่วันรุ่งขึ้นของวันพรุ่งนี้หลังจากที่เราตื่นนอนมาแล้วนะครับอาบน้ำทำความสะอาดร่างกายเรา refresh เราก็หยิบแว่นใหม่ของเรามาใส่แบบนี้จะทำให้ปรับตัวง่ายกว่าในช่วงวันแรกนะครับเราใส่เพียงแค่ สองถึงสาม ชั่วโมงก่อนก็ได้ไม่ต้องฝืนใส่ทั้งวันก็ค่อยๆเพิ่มเวลาในการใส่ในวันที่สองอาจจะเพิ่มเป็น สามถึงสี่ ชั่วโมงวันที่สามอาจจะเพิ่มเป็น ห้าถึงหก ชั่วโมงค่อยๆเพิ่มเวลา นั่นก็เป็นวิธีการปรับตัวแล้วก็อาการที่อาจพบได้หลังจากที่เราตัดแว่นมาแล้วนะครับ